นี่เลยนี่คือสูตรโกงอายุ นี่ไม่ได้มีมาแบบแป๊บๆนะบอกเลยว่ามีมา9ปี10ปีแล้วนะอะไรอันนี้ว่าเป็นแบรนด์ที่เป็นเพื่อนแท้ผิวแพ้ง่ายอย่างเรา
เลยว่า เรียกได้เลย
Kizzei Pro White ค่ะเขาเป็น best seller ของ Kissé มาแล้ว 9 ปีทำไมถึงมาแล้ว 9 ปีมันดียังไง เดี๋ยวเรามาดูกันหนึ่งเลยนี่จะเปิดกระปุกให้ดูคือเนื้อครีมเขาจะเข้มข้นมาก เอาตรงๆนะ ไม่ต้องกลัวเรื่องความสดใหม่ของครีมเลยคือถ้าเป็นกระปุกใหม่เนี่ยเขาจะซีลซีลหรือซีลนะซีลจะซีลเป็นฟอยล์ค่ะฟอยล์ปิดไว้เขาจะคงความสดใหม่ของครีมแน่เดี๋ยวจะลองคว่ำครีมให้ดูจะให้ดูเนื้อครีมว่าเข้มข้นขนาดไหน นี่ไม่ใช่ Dairy Queen นะเธอจ๋านี่คือครีมนะคะ โอ้โหเลิศตัวนี้เขาจะมี alpha arbutin ค่ะที่จะช่วยให้รอยฝ้ากระจุดด่างดำจางลง หอมหน้านะคะ จะแบบว่าเนียนนุ่มนวลมีน้ำมีนวลมีน้ำมีนวลเลิศ ผิวเราขาวแบบขาวสุขภาพดีนะคะ ไม่ได้ขาวแบบซีดกระดาษเธอ ส่วนผสมของเขานะคะ จะไม่มีอะไรที่เป็นแบบส่วนผสมสารเคมีที่ร้ายแรงกับหน้าเลย แต่นิดเดียวก็พอก็ทั่วใบหน้าแล้วนะคะ แล้วเขาเนี่ยวิจัยกับแพทย์ผิวหนังเลยนะ บอกเลยว่าตัวนี้เหมาะสำหรับคนที่ผิวแพ้ง่าย ไปทำกันค่ะ กระปุกนึงคือแบบเยอะมากนะคะ เก็บได้เก็บกันเลยจ้ะแม่แม่จ๋า Kizzei Pro White ค่ะ
Wow.